สวัสดีค่ะ วันนี้หมอจะมาแนะนำเทคโนโลยีตัวใหม่ที่ช่วยในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็กระชับสัดส่วนบริเวณร่างกาย เทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยมันจะใช้เป็นคลื่น electromagnetic frequency หลักการก็คือว่าไอ้คลื่นแม่เหล็กอันเนี้ยมันจะช่วยสร้างกล้ามเนื้อ คนที่อยากมีซิกแพคบริเวณหน้าท้องหมอก็จะใช้หัวเนี่ยวางลงไประยะเวลาในการทำเนี่ยแค่ สิบ นาทีเอง กล้ามเนื้อเนี่ยกระชับขึ้น เหมือนเราทำซิทอัพเนี่ยประมาณหมื่นครั้งต่อการทำครั้งหนึ่ง หลังจากที่เราใช้หัวในการสร้างกล้ามเนื้อแล้วนะคะ ก็จะมีหัวช่วยในเรื่องของการกระชับผิวจะเป็นเทคโนโลยี อาร์ เอฟ Vacuum แล้วก็คลื่นสีแดงที่อยู่ในหัวเดียวกัน มันจะช่วยทำให้ผิวเนี่ยกระชับขึ้น ในบางคนเนี่ยมีกล้ามเนื้อก็จริง แต่วัยที่เพิ่มขึ้นเนี่ยผิวด้านบนเนี่ยมันไม่ firm ไอ้หัวสีแดงที่หมอบอกมันจะมีการกระตุ้นระบบน้ำเหลืองให้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็สร้างคอลลาเจนได้ด้วย นอกจากจะทำบริเวณท้องได้แล้วเนี่ยผู้หญิงเราเนี่ยชอบมีเซลลูไลท์บริเวณต้นขานะคะ หรือว่าหัวเข่าที่ผิวมันย่นๆเนี่ยเครื่องตัวนี้สามารถช่วยทำให้กระชับขึ้น firm ขึ้นเซลลูไลท์ดีขึ้น หลังจากทำนะคะ ผิวจะกระชับขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำเลย นอกจากบริเวณหน้าท้องต้นขาแล้วเนี่ยผู้หญิงเราก็อยากมีก้นเด้งใช่ไหมคะ เครื่องตัวนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์ทำทั้งสองหัวเลยจะช่วยในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อก้นเด้งขึ้น ก้นกระชับขึ้น เซลลูไลท์ดีขึ้น หรือบริเวณต้นแขนหรือว่าเอวนะคะ ที่เป็นส่วนเกิน เครื่องตัวนี้ตอบโจทย์ได้ทุกคนเลยค่ะ Figure Perfect สร้างกล้ามเนื้อกระชับสัดส่วนที่ Natchanok คลินิกค่ะ